พวกเราเหล่าอสูรช่วยกันแชร์หน่อย ขับเดิมๆดีกว่า สบายใจกว่า พวกเราช่วยกันแชร์ ก่อนที่แบตพี่จะหมด
สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Six Zero Garage and Roaster นะ อยู่ในเมืองทองธานีนะ ทีนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะของคนที่ชื่นชอบรถนะ มาแวะชมแวะกินกาแฟกันได้นะ แต่วันนี้ผมสะดุดตากันนี่ฮะรถคันนี้ฮะซีวิกแดงนะ <laughs> ไม่ใช่เบนซ์แดง แต่ก็เป็นของเก่งเบนซ์แดงนั่นแหละฮะ งงละสิ โอ้ปกตินะจะเห็นเขาขับรถทำรถที่แบบอลังการ part 1.8 ล้านเลยนะ วันนี้เราเห็นรถทรงลุงนะรถทรงเดิมๆนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าอะไรมันเข้าสิงนะทำให้พี่เก่งเบนซ์แดงของเราเนี่ยมาขับรถทรงนี้ฮะ
เฮ้ย เหล่าอสูรพวกเราช่วยกันแชร์ ก่อนที่แบตพี่จะหมด แบตเตอรี่รถพี่จะหมด เปิดไฟทิ้งไว้อย่างเงี้ยขับรถซิ่งแม่งก็หม้อน้ำร้อนชึงโดนปรับโดนตรวจขับเดิมๆดีกว่าสบายใจกว่าพวกเราเหล่าอสูรช่วยกันแชร์หน่อย
พี่เก่งระวังระวังเดี๋ยวเราเอาสูตรเข้ามา <laughs> โอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้คืนกระเป๋าพี่เก่งก่อนโอ้โห
สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
แหมสุดยอดเมื่อกี้รับรู้ความในใจแล้วนะ <laughs> ทำไมพี่เก่งถึง
ความในใจเลยอ่ะ
<laughs> ความในใจทำไมถึงได้ขับ Civic 3ประตูคันนี้ มันเดิมมากเลยครับพี่กะว่าจะทำเดิมไว้อย่างนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับ จริงๆก็ตั้งใจไว้ว่าให้เป็นรถ แฟนไว้แบบรับลูกส่งข้าวอะไรอย่างเงี้ยซื้อข้าวกินข้าวรถครอบครัวอะไรประมาณนั้น
รถจ่ายตลาด รถจ่ายตลาด
ใช่ครับรถจ่ายตลาด
โอ้อันนี้คือได้มาสภาพเป็นแบบนี้เลย
สภาพนี้เลยครับ
สภาพนี้เลย
สภาพนี้เลยครับ
โอเคแล้ว ได้มากะว่าจะทำอะไรครับ step ต่อไปจะมี part จะมีอะไรไหมหรือว่าจะเก็บไว้อย่างนี้เลย
จริงๆผมต้องเท้าความก่อนว่าก่อนที่ผมจะทำมากับเดิมอันเนี้ยเครื่องจริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้จริงๆผม
ครับ
ก็เป็นหน้าตาแบบนี้แหละแต่ผมก็วาง16
อืม
20ภายในตัวนอกอะไรพวกนี้
ครับ
ครับก็เป็นรถซิ่งนั่นแหละแล้วก็ ตะล่อมมันกลับมาให้มันเป็นรถบ้านและเดิมเงียบที่สุด
เฮ้ยแต่ก่อนจะถามต่อนะพี่เก่ง
ครับผม
เดี๋ยวแบตมันหมดจริงนะเนี่ยไม่ปิดไฟหน่อยอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับร้านแบตผมอยู่นี่เมืองทองครับแบตเตอรี่เมืองทอง search เจอเลยครับผม
โอ้แบตเตอรี่ทองอ่ะ
ใครแบตหมดรถสตาร์ทไม่ติดในเมืองทองและแบตเมืองทองติดต่อแบตเตอรี่เมืองทองครับ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเจ้าของจะสตาร์ทไม่ติดก่อนไปปิดไฟก่อนดีกว่าพี่เก่งครับโอ้
โอเคโอเค
ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนอย่างพี่เก่งเบนซ์แดงเนี่ยจะขับรถเดิมนะมันต้องมีหมกเม็ดอะไรกันบ้างแหละผมขอพิสูจน์
ทำไมทุกคนต้องคิดว่าอย่างนี้ทุกคนเลย
สตาร์ทให้ผมฟังหน่อย
โอ้ ได้เลยครับจริงๆพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อครับดูภายในผม
โอ้โหนี่หมอนตัน เอ้ย
ผมบอกแล้วว่าเงียบกริบ
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวไม่เชื่อ ไม่เดิมตรงไหน
เอ้ย รถเขาเดิมจริงๆนะดูสิพาติน่าทั้งคันเลยเนี่ยโอ้โห้
โอ ย
ยินสียังไม่เก็บเลยนี่กะว่าจะปล่อยเบอร์ไว้อย่างนี้เลยป่ะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวคนรู้ว่ามันไม่เดิมไงครับ
อะไรนะเดี๋ยวคิดว่าไม่เดิมอ้าวหลุดมาแล้วนี่ไหนบอกเดิมไง
เดิ มเนี่ยผมนะโหผมเก็บของเดิมไว้หมดเลยเนี่ยรอยตรงรอยแตกเนี่ยเดี๋ยวคนคิดว่ามันไม่เดิมไง
อ๋อเก็บ อ๋อ
เนี่ยท่อเธอโห เดิมสนิท
โอ้โอ้ยไม่เชื่อแล้วขอดูเครื่องหน่อยดีกว่า
เอาอีกอะ อีกแล้วสตาร์ทก็แล้วพูดอะไรก็แล้วภายในก็ดูแล้วเอา
โอ้
ไม่เชื่อนี่ไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยนะเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
มี Car Culture นี่แหละที่ได้มาดู
โอ้โหอ่ะขอดูนิดหนึ่งฮะ
แอะอย่าดูรถเราจริงๆเหรอ
นะ ได้ โอ้โหเดิมดีฮะ
เดิมครับผม
เดิมทีไม่มีแบบนี้
เดิมครับ
เดิมทีไม่มีแบบนี้อ่ะให้พี่เก่งเล่าให้ฟังดีกว่าครับอันนี้
ครับ
ทำอะไรไปบ้างครับผม
เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนถ้าเกิดเราคุยกันอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเมื่อยกันสัก
ร้อนร้อนฉึมร้อนฉึมจริง
ร้อนชึมร้อนชึมครับ
โอเค
นี่เราสตาร์ทแบบนี้เลยเพราะมันเงียบ
ดับเครื่องเลยนะฮะร้อน
เดี๋ยวดับเครื่องก่อน
อ่ะมลพิษด้วยดับเครื่องเลยอ่ะว่ามาอันนี้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
คันนี้ครับก็เป็นเครื่อง D16 เดิมๆครับ
ครับ
แล้วก็เอาเทอร์โบเข้ามาเซตครับ
เทอร์โบของอะไรครับโทษที
เทอร์โบเป็นกาเลต AR60 ครับ ใช่
อันนี้ตั้ง boost ไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
0.5 ครับ
0.5 กำลังน่ารัก
ใช่เอาแบบ ขับสบายๆนิ่มๆครับ
ครับผมอันนี้ 0.5 ลงล้อกี่ม้าครับโดยประมาณ
ตรงล้อที่ขึ้น dyno ล่าสุดผมเซตไว้แค่200ครับ
200
ใช่แต่ torque ก็ไป275แล้วครับ
เฮ้ยมันก็กำลังขับสนุกนะ
เน้น torque ครับเน้น torque
กำลังขับสนุก
ครับ
เน้น torque
แล้วเปิดซะขนาดนี้แล้วใครจะมาดันผมเนี่ย
แล้วใครจะมาดันผม
โอ
ผมก็ตาทำไว้แกล้งรถ้ซิ่งรถอะไรโอ้
ยโอ้ย
จบเลยเนี่ย
น่าเห็นแบบว่าทำ Honda นะครับตอนนี้พี่เก่งก็ลงเครื่องเป็นเครื่อง D Series นะครับ
ครับผม
กะว่าจะทำให้มันมีเรี่ยวมีแรงนะครับทำไมไม่ลงเครื่อง
ใช่
J
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เครื่องอยู่เฮ้ย
ทำไมไม่ลงเฮ้ยเครื่อง K
เครื่องดีถูกแล้ว
ทำไมไม่ลง K ครับ
เคเขามีไว้ดูดครับเอ้ย
เฮ้ย K เขามีไม่ดม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ตลกอีกแล้ว
เออทำไมถึงไม่ลงเครื่องเค เพราะอะไรนะ
เพราะว่าผมว่าเครื่องดีเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานและจริงๆแล้วแค่นี้ก็พอแล้วครับต้องมันต้องดูด้วยครับว่า
อ๋อ
เราเอาไปทำอะไรเราใช้ขนาดไหนอะไรประมาณนั้นครับว่าของผมอย่างของผมผมตั้งไว้แค่200ผมพอใจแล้ว
ครับ อืม อ๋อครับผม
อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าเคเซตโบอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะขยับไป400 450เลยอะไรอย่างงี้ครับ
เครื่องเกินความจำเป็น
ใช่เกินความจำเป็นครับเพ
แล้วทำไมไม่ทำสเต็ป NA อะครับ
ราะว่าหลายคนถามว่าทำไมไม่ทำ MA ผมอยากทำ MA ครับแต่ถ้า NA ในแรงม้าที่ประมาณนี้1ท่อต้องดัง
อ๋อโอเคอันนี้อยากได้แบบเงียบเงียบ
เครื่องต้องดังครับ ใช่ มันเก็บไม่มิดอะครับใช่ถ้าเกิดจะเอา
อ่า
NA แล้วแรงม้าขนาดนี้แล้วเทอร์โบมันก็จะช่วยให้เงียบนิดนึง
อ่า
ไม่รู้นะจากความรู้สึกผมนะคนอื่นคิดไงอันนี้ผมไม่รู้นะ
อ่า
แต่จากความรู้สึกของผมเทอร์โบมันก็จะทำให้เครื่องมันเงียบลงไปอีกอะไรอย่างนี้ครับใช่
อ่าโอเค
และบวกกับเราชอบแบบปิ้วปิ้วฟิวฟิวแบบคลายหน้าใบจุดๆๆด้วย
อ่า อา
ใช่ผมก็เลยเลือ่กเป็นเทอร์โบ
โอเค
ครับ
มันมีที่มาที่ไปนะเพราะว่าอยากทำให้ look เนี่ยดูเดิมเสียงไม่ดังนะขับเข้าออกบ้านเนี่ยชาวบ้านไม่ด่านะเพราะว่ามันไม่ต้องเสียงดังรบกวนไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรี่ยวแรงก็มีนะต้องบอกตรงนะตอนแรกเนี่ยเห็นข้างนอกนะก็ไม่คิดว่าเป็นรถเทอร์โบนะเพราะปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาแบบสายซิ่งเขาจะทำรถเทอร์โบนะ
ใช่ ครับ
มันต้องเห็นอินเตอร์ดิ
อ๋อใช่ใช่
นี่ไม่มี มันมองไม่เห็นเลยท่อก็ไม่ได้เบิ่มๆเลยนะท่อมันก็ปลายเล็กๆนิดนึงเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
อ่ะไปซ่อนอินเตอร์ไว้ตรงไหนครับ
อินเตอร์ครับนี่อินเตอร์ผมอยู่นี่ครับซุ้มล้อครับ
โอ้
นี่ครับ
ซ่อนไว้เนียนเลยนะ
<laughs>
โอ้สุดยอดนะ โอเค
เอาวัยรุ่นอยู่90นิดนึงครับแบบพวกเซฟิโลแต่ก่อนก็อินเตอร์ก็ซ่อนไว้ตรงนี้ครับ
อ๋อ โอ้ครับผม
ใช่ บางทีเราก็อยากจะไม่ให้ใครรู้ว่าแบบ รถเรามีเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องซ่อนนิดนึงหมกห่อหมกหน่อย
เออ เออ โอ้โหอันนี้ถามนิดนึงครับ
ครับ
ช่วงล่างเดิมๆมันเอาอยู่เหรอครับ200ม้าเนี่ย
อ๋อไม่อยู่ครับช่วงล่างเดิมผมคิดว่าย้วยแน่นอนครับ
อ้าวอย่าบอกนะว่านี่ช่วงล่างใหม่แล้ว
ช่วงล่างผมก็เซ็ตใหม่ทั้งระบบครับแล้วก็ใส่เป็น
บกชิบเป๋ง
strut strut Tein Street ครับ
อ๋อ
หมดเลยครับสี่ต้นหน้าหลัง
สี่ต้นหน้าหลัง
ปรับระดับปรับความหนืดได้เรียบร้อยผมตั้งไว้หมดแล้วใช่
อ๋อนี่ไงปรับได้นะปรับที่หัวโช้คเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นคนขับนิดนึงอ่ะก็เร็วนิดนึงครับ
อะไรนะอะไรนะขับเร็วหรือขับเร็วอะไรนะ
เร็วนิดนึงครับโอเค
เร็วอ๋อ
อย่าไปทางเร็วเลย
อ๋อ โอเคเนี่ยมันจะดูว่าเป็นรถเซ็ตโบยังไงมันหมกขนาดแบบล้อยังเดิมเนี่ยคือล้อกระทะฝาตบเนี่ยมันยังมีฝาตบอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ตรงรุ่นครับขอบ 13
อ๋อ ขอบ13หน้ายาง
ใช่เพราะว่าปกติเขาก็จะใส่
บางเจี๊ยบ แค่นี้เองหน้ายาง
14 15นี่ผมใส่13อ่ะหายางยากดี
เออ โอ้โหหายางยากดีนี่มันยางเดียวกับแท็กซี่นะเนี่ย
<laughs> ใช่ ได้ผมชอบทรงด้วยครับผมชอบทรง
เออมันทรงลุงเลยนะเนี่ย
ใช่ทรงลุง
ยาง13นิ้วไม่พอ แม็กซิสด้วยนะเนี่ยโอ้ เอาอยู่อะถามจริงพี่
มันอยู่ที่คนขับครับมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยว่าใครอยู่ในนั้นครับแค่นั้น
อ๋อ มันหรือว่ามันอยู่ที่ speed limit ที่นั่งข้างๆวะ
<laughs> กล่องตัดที่เขาเรียกว่ากล่องตัด
กล่องตัด กล่องตัด
เวลากล่องตัดครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ กลับหมวกแทบไม่ทัน
จับใจ
อ๋อกลับใจ ไปเปิดคณะตลกกันไปพวกเรา เนี่ยคู่มือผมตรงรุ่นหมดเลยเนี่ยเครื่อง
โอ้โห
นะ ตรงรุ่นทุกอย่าง ยกเว้นมีโบแม่ง
นี่ <laughs> โอ้โห แล้วภายในเนี่ยครับ ก็เดิมๆทุกชิ้นเลยใช่ไหมฮะ
เดิมครับเดิมสนิทเลยครับ
โอ้
แต่จริงๆก็คันนี้ผมตั้งใจตอนแรกให้มันเป็น SIR ทั้งหมดเลยกระจกชาเดี๋ยวผมก็จะไปใส่สลูปอีกแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยภายในก็เป็นตัวนอกแต่ผมขายแดกไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ย <laughs> ก็เลยเอาภายในไทยมาใส่
ใช่ก็เลยเอาภายในไทยมาใส่อันนี้เป็นภายในที่ติดรถต้องบอกว่าติดรถมาเลยแต่ที่ส่วนภายนอกนี่ผมก็ซื้อเข้ามากระจกชาอะไรรอบคันนี้ผมก็ซื้อเข้ามานะครับ
อ่า อ่า
แต่เรียบร้อย
กะว่าในอนาคตจะทำอะไรกับภายในไหมครับ
ทำครับเดี๋ยวจะกลับมาใส่ตัวนอกเหมือนเดิมครับผม
อ่าโอเค
เมียอนุมัติแล้วครับ
โอ้เรียกได้ว่าเข้าคอนเซปต์นะฮะแรงตามตังพังตามตีนนะฮะ
ไม่ใช่ครับแรงตามตัง อะไรวะ
<laughs>
จริงครับผมก็ทำได้หมดแล้วครับถ้าเมียอนุมัติครับ
นี่
ถ้าเมียให้กู้ผมก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะ
นี่
<laughs>
แล้วภายนอกเนี่ยครับ <laughs> จะปล่อยเบอร์ไว้อย่างงี้จริงๆเหรอพี่
คันภายนอกก็อย่างนี้เลยครับเพราะว่าผมก็ทำตั้งใจทำให้มันเป็น
อ๋อ
SIR ครับ
อ่า
ปล่อยเบอร์จริงๆจะปล่อยเบอร์ให้สีมัน ตลกตลกแบบนี้ด้วยอ่ะมันลุงดีอะครับ
มันลุงดีฮะเอาไว้หลอกเด็ก
ใช่ ผมก็เนี่ยผมอยากทำสีตั้งนานแล้วจริงๆผมเสกแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องสีอ่ะ
<laughs> อ่า
ใช่ของมีทุกอย่างครับแต่แบบก็คิดอยู่ว่า
อืม
ถ้าทำสีแล้วรถมันจะกริบไปหรือเปล่ามันจะไม่ลุงอ่ะเอออยากลุงอ่ะมันจ้าบดี
อืม อ่า จริงๆจริงๆแล้วนะไล่เปลี่ยนพวกยางขอบเนาะ
ใช่ครับ
เออไล่เปลี่ยนพวกยางขอบเก็บสีเดิมไว้ก็ยังดีนะดูปั่นๆดี
ใช่ โอ้อย่าไปเก็บเลยครับถ้าเกิดคิดว่าเก็บถ้าเปลี่ยนขอบประตูคิ้วประตูแล้วจะเก็บสีเดิมถ้าจะเปลี่ยนคิ้วประตูขอบประตูก็ทำมันเถอะครับสีเนี่ย
<laughs> สงสาร
สงสารมันครับ
เห็นรถซีวิก3ประตูเนี่ยเขามันเน้นนิยมแต่งทรงซิ่งกันจริงๆเขาเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ นี่ฮะ ประตูหลังนะเป็นแบบ split tailgate นะเปิดแยกนะบนล่างนี่ข้างบนเปิดอย่างนี้สามารถแบบหยิบของอะไรได้นะไม่ต้องเปิดทั้งบานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะใส่ของนะก็นี่เลยฮะนี่เปิดลงมาได้โอ้โห นี่ถ้าให้เดานะฮะชุดนี้ก็คงไปพร้อมกับภายในแล้วใช่ไหมข้างหลัง
ครับผม รู้จริงครับผม
อ่า
ไปพร้อมกันหมดเลยครับ
นะฮะโอ้ถือว่าอเนกประสงค์มากเนี่ยเป็นรถที่ตากล้องอยากได้ <laughs> เปิดออกมาจากข้างหลังเงี้ยได้ชอบมาก เดี๋ยวผมนะจะขออนุญาตนะให้พี่เก่งนะพาไปลองนั่งดูนะว่าผมอยากรู้ว่า200ม้าที่จริงใจแบบเงียบๆเนี่ยมัน feel มันเป็นไงมันได้ไหมนะไปครับผม
เอาเบาๆพอนะเบาๆพอผมเป็นขับเร็วไม่ค่อยได้หัวใจจะวายใช่ครับผม
เบาๆ เบาๆอ๋อรักลูกรักเมียอ๋อ โอเคโอเคครับครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
คาด belt ด้วยคาด belt
<laughs> มีอันนี้ด้วยน่ารัก
ใช่เอาไว้คุยเล่นกันครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้
นั่นแหละครับ ชาร์จไม่แบตผมไม่ค่อยดีแล้วผมชอบเปิดไฟทิ้งไว้ สตาร์ทไปเลยๆครับ โอเค
โอเค
นี่งานก็โต
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
วัด boost วัด boost เวลาอยากซิ่งก็เปิดเก๊ะเดี๋ยวมีตัวปรับ
เออ อ๋ออ๋อ
boost ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อนี่นะฮะเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
เออ
มันซุกไว้อะไอตัวแล้วไอตัวนี้มันเอาไว้คุยคุยเล่นยังไงฮะ
นี่ เนี่ยแหละครับ มันก็จะคุยกับเราไปตลอดทางคนเรามันเหงาครับ เมียไม่ค่อยคุยด้วย
อ๋อ อ๋ออันนี้เมียคุยกับลูกอย่างเดียว
ใช่ครับผม
เมียไม่คุยด้วยโอเค อ๋อนะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพี่เก่งไปลองซิ่งดูนะ พวงมาลัยเขาเจ๋งดีเนาะ
มันเป็น power ครับ
feel เออ feel แบบ
เพราะว่าที่ผมชอบ power เนี่ยเวลาขับเร็วๆมันนิ่งครับ
อ๋อ
มันไม่วอกแวก มันอาจจะหนักหน่อยแต่มันมีวิธีครับ มันต้องให้รถขยับนิดนึงแล้วมันจะหมุนง่ายแค่นั้นเอง
อ่าใช่ใช่
ถ้าเราหมุนอยู่กับที่มันยากครับ
ต้องให้รถขยับหน่อย
ใช่ครับ
โอเค อ่าฮะ โอ้โหนี่ <laughs> เขาอยากให้เราเบิ้ลมากนะ <laughs> โอ้โห
อืม ไดไอ้เนี่ยชอบได
เออ
ชอบไดให้เราซิ่ง
ชอบใจให้เราซิ่งจริงๆผมก็ไม่อยากซิ่งหรอกครับเออ <laughs> ไอ้ตุ๊กตานี่มันทำไมผมต้องซิ่งโอ้โห
เนี่ย
นะแล้วคันนี้นี่
ช่วงล่างเป็นไงบ้าง
ทำตั้งแต่ เออแต่ช่วงล่างมันนุ่มนะเออไม่ค่อยรู้สึกเลยอะว่าเป็นแบบรถแต่ง
ใช่ ใช่ผมปรับไว้แค่ระดับ5ครับ
อ๋อเป็น street ใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับ
Tein Street
ใช่ไดยิน street ครับ
อ๋อเออถ้า street มันก็จะแบบเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงล่างมันจะแบบดีนะ โอ้โหโอ้โห อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยสนุกดีว่ะเออ เออ เออเฮ้ยมันขับง่ายนะไม่ค่อยฉกไม่ค่อยอะไรเลยนะ
ขับง่ายครับ ใช่คลัตช์นิ่มไหมครับคลัตช์นิ่มไหมครับ
คันนิ่มคันนิ่มเหมือนรถบ้านเลย
รถเดิมแต่คลัตช์นี้ของผมมันเป็นคาร์บอนบวกกับคลัตช์ทองแดงครับ
อืม
ใช่เอาคลัตช์เดิมไปทำครับ
อืมเอาคันเดิมไปทำ
ตอนแรกผมใส่กุ้งกิ้งตอนแรกผมใส่ BK ครับ
อ๋อเสียง
ใช่แต่เสียงมันรู้ครับว่ารถมึงไม่เดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาออกก็ได้ครับ
มันฟังรู้ไง เออ รถไม่เดิมเสียงมันรู้
แต่
เสียง
เอาตรงๆไหมครับ
ครับ
เมียบอกว่ามึงไปเอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะเสียงอะไรของมึงเนี่ยกุ้งกิ้งเหมือนรถจะพัง
อ๋อกุ้งยิง
ใช่ โดน
อ๋อ
สั่งปลดครับ
โดนสั่งปลดกลางอากาศก็เลยต้องใส่คลัตช์ที่เงียบ
ใช่
เออรถคันนี้มัน
ใช่เลย
ถ้าเอาจริงๆมันดูขับเหมือนรถเดิมจริงๆนะ
รถบ้านครับรถบ้านเลยครับ
ใช่ก็แบบเออรอบตอนแบบว่ารอบต่ำๆเนี่ยมันอาจจะแบบเออรู้สึกว่า
ใช่แอร์เย็นเพลงเพราะ
ลื่นขึ้นเร็วแต่มันก็ไปปูดปาร์ตอีกทีหนึ่งแบบหลังสัก4,000รอบไปแล้วเนาะ
อ่าครับ รถบ้านต่อให้ลูกระนาดใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว
อ๋อ โอ้โห เออขับง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ สมแล้วที่บอกว่าเน้น torque เพราะรู้สึกว่าแบบตีนต้นออกตัวง่ายมาก
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็เรื่องเทอร์โบมันเทอร์โบกับโครงหลังมันเหมาะสมกันด้วยครับ
อืมสูตรนี้กว่าจะแบบว่าออกมาลงตัวอย่างนี้นานไหมครับ
ก็ โห สักพักหนึ่งอะครับ
สักพักหนึ่งนะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบว่า
ปรึกษากับช่างปรึกษากับพวกพี่เป้อาร์สปีดอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
หลายๆคนจูเนอร์พี่บอลอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นกล่อง
ครับ
ROM นะครับ
อืมเฮ้ยแต่มันขับง่ายจริงๆนะ
ใช่ครับ
ไม่ แทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลย
นี่เอาจริงๆรถคันนี้แฟนผมใช้จริงๆนะแฟนผมใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะ
โอ้ โอ้ครับ
ใช่
โอ้โห <laughs> ป่วนดีอ่ะ ใครจะไปรู้นะใครมันจะไปรู้นะเอาจริงๆเออ
กวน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  มันจะรู้ตรงเราคลายหน้าใบนี่แหละติดบูทนี่แหละ แต่ถ้าเราขับไม่ติดบูทแล้วมันก็คือรถปกติครับ
ใช่
มันก็คือรถบ้านปกติเลยครับ
ไอ้นี่
มันล้อมันคุยกับเราเนี่ยครับ
มันโอ้มันคุยกับเราตลอดเลยไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ใช่ โอ้โหผมก็เรียกมันไม่ถูกเหมือนกันผมลืมไปแล้วว่ามันชื่ออะไร
อืม โอ้
ผมใส่ในรถทุกคันเลยอันเนี้ย
เออ มันน่ารักดีนะ แต่
ใช่เพราะว่ามันรู้สึกมันไม่เหงาครับเดี๋ยวมันก็ทำเสียงของมันไปเรื่อยเดี๋ยวทำเสียงตำรวจมั่งเดี๋ยวทำเสียงเทอร์โบมั่ง
ว่า อ๋อ แต่นี่ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่ารถคันนี้วงเลี้ยวค่อนข้างกว้าง
ใช่ครับใช่ครับกว้างครับ
อืมอันนี้มันเป็นเพราะอะไรครับผม หรือว่าแบบเป็น character ของรถอยู่แล้วเพราะ
เพราะ rack ด้วยครับ
rack
rack ด้วยครับ มันเป็นตัว rack power ครับ
อืม ผมก็รู้สึกว่าเออวงเลี้ยวมันค่อนข้างกว้างไว้มันไม่สามารถเลี้ยวแคบๆได้
ใช่
ต้องรอจังหวะดี
โอ้ แต่ผมจะถ้าเกิดเราขับทุกวันเราจะตีวงตีอะไร
ๆมันจะรู้แหละ
ใช่ครับ
โอ้ยโอ้โห ว้าวหัวโยกอ่ะ
หัวโยก
โอ้โอ้
ได้ไหมครับ
โหสุดยอดอย่างมัน โอ้โห โอ้โหหัวโยกจริงๆ
ไม่เคยมาเป็นคนนั่งเลยเข้าใจความรู้สึกเมียแล้ว โอ้
โอ้โห โอ้ โอ้สุดยอด
ได้ไหมครับ
เยี่ยมเลยฮะโอ้ขอบคุณพี่เก่งมาก
ครับยินดีครับ
ที่วันนี้ ให้เราได้มาสัมผัสกับรถที่
รถบ้านทรงลุง
รถบ้านทรงลุงแต่ขับโคตรมันเลยฮะโอ้ Honda Civic 3 ประตูนะฮะ
ครับ
ใน step ที่ว่าลงเครื่อง D Series แล้วก็เซ็ตโบฮะจูนประมาณ200 ม้านี่โอ้โหขับกำลังดีแถมเงียบ
ใช่ครับ เดิมๆทั้งตัวครับ
โอ้ดูเรียบร้อย
เราต้องพูดอย่างนี้ด้วยว่าเดิมๆทั้งตัวไม่มีไส้อะไรทั้งนั้นเลยครับ
อ่า เออคือแบบโอ้มันเรียบร้อยอ่ะ
คนคิดไม่ถึงอะ
เออ
แบบแปลกนะผมทำรถตรงนี้เชื่อไหมว่าก็มีรถซิ่งมาดันมีอะไรมาดันเชื่อไหมครับ
อ่ายังอุตส่าห์จะดันเนี่ยนะ
เนี่ยแหละผมเลยเซตโบจบๆไป
ทรงเนี้ย โอ้โหครับผมขอบคุณพี่เก่งมากครับผม
ครับยินดีครับยินดีครับ
โอ้ ติดตามพี่เก่งได้ช่องทางไหนบ้างตอนนี้มีอะไรอยากฝากร้านว่ามา
ถ้างั้นก็ครบทุกช่องทางเลยแล้วกันนะครับถ้าเป็น Facebook นะครับก็เป็นเอกวุฒิเอี่ยมเอื้อยุทธเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
<laughs> ครับ
AKWOD ชื่อแรกเลยครับเอกวุฒิเอี่ยมเอื้อยุทธ
เอกวุฒิ
แต่ถ้าเป็น Instagram ส่วนมากผมก็จะเล่น Instagram ทำอะไร Instagram แบบพวกทำคลิปเรียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
กับเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเก่ง
ครับ
KENG จุดสยามครับ
เก่งสยามเก่งดอทสยาม
ใช่ ถูกต้องครับแล้ว TikTok ก็
โอเค
search เก่งเบนซ์แดงเดี๋ยวก็เจอผม
เก่งเป็นแดง
ใช่ครับ
โอเคแล้วตอนนี้อู่พี่เก่งยังเปิด ทำการตามปกติ
ปกติครับ wide body ทำสีตัวถังอะไรอยากได้ part แบบไหนที่ไม่เหมือนใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ทักเข้ามาปรึกษาได้ครับ ไม่ต้องมาทำกับผมก็ได้ครับ ผมแค่อยากมี่เพื่อนเล่นแบบที่แบบ
นี
แหวกอะผมชอบแบบแหวกแนวอะผมไม่ชอบแบบซ้ำใครอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย รวยแล้วรวยแล้ว <laughs> โอเคโอเค
ไม่ ครับ ทุกวันนี้เมียเก็บครับ
โอเคครับผม
พูดแล้วอยากจะร้องไห้
แล้วมีเมื่อกี้ร้านแบตด้วยร้านแบต
ครับแบตเตอรี่
ฝากร้านแบตอีก
ก็สำหรับใครนะครับที่แบตหมดแบตเสียที่อยู่ละแวกปากเกร็ดหรือว่าเมืองทองธานีนะครับ ก็สามารถ search ได้เลยครับแบตเตอรี่เมืองทอง 49 ครับนะบริการให้ 24 ชั่วโมง
แล้วถ้าผมอยู่ปากน้ำโพไปไหม
ไม่ไปครับ เดี๋ยวผมจะส่ง location แถวร้านแถวนั้นให้แล้วกันครับ
โอ้ โอเคครับผม
ไปทำไมล่ะ
โอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนในเวลานี้ครับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลาดี
ครับ
4 โมงเย็นมาดูว่าเราจะพาไปชมกับรถอะไรวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
บ๊ายบายเป็นไงล่ะทรงลุงกระเด้งปะล่ะ
บ๊ายบายครับ เฮ้ยแต่นุ่มมากนะเอาจริง